สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะใน EP ที่ 7 นะคะ เป็นยังไงบ้างคะจากคลิปที่แล้วที่เราได้เรียนไปจะเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ เรื่องการเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ แล้วก็การปิดเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ยากไหมลูก ไม่ยากเลย เอ๊ะแล้วจำได้ไหมคะว่าการปิดเครื่องเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรคะลูก เรียกว่าอะไรคะบางคนตอบได้นะ เราเรียกว่า shut down เดี๋ยวพูดตามคุณครูอีกหนึ่งครั้งนะคะลูก shut down อีกครั้งค่ะ shut down นะคะเดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนมาทบทวนเกี่ยวกับการเปิดเครื่องและปิดเครื่องที่ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูวิธีการเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ มุมบนด้านซ้ายด้านบนเลยนะคะ มันจะมีปุ่มอยู่เห็นไหมลูก เรากดแค่ปุ่มแรกปุ่มบนปุ่มเดียวนะคะ เราจะเรียกว่าปุ่ม power พูดตามคุณครูค่ะลูก ปุ่ม power นะคะ กดแค่หนึ่งครั้งสังเกตไฟด้านบนนะคะ ก็จะมีไฟติดขึ้นมานะคะ
เมื่อเปิดเครื่องแล้วนะคะ ลูกต่อไปเรามาดูวิธีการปิดเครื่องที่ถูกต้องนะคะการปิดเครื่องของเรานะคะหนึ่งเลยมาคลิกที่ปุ่ม Start ข้างล่างนี้นะคะ หรือว่าปุ่ม Windows นะคะ คลิกก็คือกดนิ้วชี้ 1 ครั้งนะคะ ต่อไปเราคลิกที่ปุ่ม Power เห็นไหมลูก มันจะเป็นรูปกลมๆ มีขีดอยู่ตรงกลางนะคะ คลิกเมาส์ 1 ครั้งนะคะลำดับต่อไปเราคลิกที่ Shut down นะคะ ปุ่ม Shut down อยู่อันที่ 2 นะคะ นับเลย 1 2 ให้คลิก 1 ครั้ง
เมื่อ shutdown แล้วนะคะลูกมันจะขึ้นหน้านี้ให้เรารอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหน้าจอก็จะดับเองอัตโนมัตินะคะคราวนี้เรามาสังเกตที่ไฟด้านข้างนะคะเป็นไงคะ ไฟด้านบนหายไปแล้วนะคะ โดยที่นักเรียนไม่ต้องมากดปุ่ม power นะคะ ถ้านักเรียนกดจะเป็นการเปิดเครื่องใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากนั้นให้นักเรียนทำการนะคะ ดันลิ้นชักเก็บโดยใช้มือสองข้างดันเข้าไปพร้อมๆกันนะคะ แค่นี้ก็ทำการปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ จากที่ทบทวนเกี่ยวกับการเปิดเครื่องและปิดเครื่องที่ถูกต้องเป็นยังไงบ้างเอ่ย มีใครตอบถูกบ้างคะมีใครสามารถ ปิดเครื่องได้ถูกต้องบ้างไหนยกมือหน่อยเร็ว นะคะบางคนอาจจะตอบถูกนะคะคนที่ตอบไม่ถูกไม่เป็นไรนะคะลูกค่อยๆฝึกนักเรียนสามารถกลับไปทบทวนคลิปวิดีโอที่เรียนผ่านมาแล้วได้นะคะลูกเดี๋ยวเราค่อยมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะลูกวันนี้บ๊ายบาย